เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ เพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะสามารถ สำเร็จเร็วและแรงได้เช่นเดียวกันนะคะ คนหลายๆคนนะคะ พยายามทำเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จเร็วนะคะ แต่เมื่อทำไปสักระยะนะคะ ก็จะหยุดการกระทำนั้นนะคะ เริ่มต้นไม่จำเป็นว่าจะต้องดีขึ้นจากระดับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ แต่ให้ดีขึ้นทีละ หนึ่ง step ไป สอง step สาม step สี่ step นะคะ ค่อยๆเริ่มทีละนิด และให้คุณคาดหวังว่าวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้วนะคะ ยังยกตัวอย่างเช่นนะคะ การออกกำลังกาย อย่าง ออกกำลังกายวันนี้นะคะ ห้า นาทีนะคะ แต่วันต่อมานะคะ เราก็เพิ่มเป็น สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ได้ แบบนี้นะคะ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยไม่ชอบทำอะไรที่หนักๆ ทำอะไรที่เยอะๆนะคะ เพราะว่าสมองนะคะ ถ้าทำอะไรหนักๆเยอะๆนะคะ โฟกัสอะไรเยอะๆนะคะ สมองจะรู้สึกเหนื่อย แล้วก็จะทิ้งตรงนั้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราค่อยๆทำ ทีละ step เพราะถ้าหากสมองนะคะ โฟกัสอะไรที่มันเยอะๆนะคะ สมองก็จะเกิดการแบบ ไม่อยากทำผัดวันประกันพรุ่งนะคะ จะสร้างนิสัยความขี้เกียจให้คุณไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มต้นทีละ step เพราะถ้าหากเราโฟกัสเยอะนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเรา เครียดนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องใช้เวลา relax ตัวเองบ้างนะคะ ในระหว่างที่ทำงานหนักๆนะคะ ต้องใช้เวลา relax พักบ้างประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาที หรือว่าจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่านะคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็คอมเมนต์เลยค่ะว่าดีมีประโยชน์